นี่ค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้ค่ะ ติดลบ 27 องศานะคะ หนาวนะคะ ห่อ <laughs> หุ้มตัวเองอย่างหนาแน่นเลยนะคะ เมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วนะคะ เคยมีประวัตินะคะ ก็คือเคยติดลบนะคะ แต่เดือนกุมภาเนี่ยไม่เคยติดลบหนักขนาดนี้เลยนะคะ เหมือนปี 64 เลยนะคะ เมื่อปี 98 นะคะ ก็คือปี 98 ที่ธัญญาก็เคยเลี้ยงปาร์ตี้นะคะ ครบรอบวันแต่งงานกับสามี มันก็ยังใส่เสื้อทีเชิ้ตได้ ใส่เสื้ออบอุ่นได้ อากาศอบอุ่นอยู่ประมาณ 20 องศานะคะ แต่ปีนี้นะคะ 20 ปีต่อมานะคะ ก็ติดลบ 27 องศาค่ะ มาชมรอยเท้าของสัตว์นะคะ จากนั้นนะคะก็จะพาไปดูผักที่ริมหน้าต่างว่าได้เพาะอะไรไปบ้างนะคะ ใต้พื้นเนี่ย พื้นปฐพีแห่งนี้นะคะ ก็คือผักชีนะคะ ผักชีไทยนะคะ อันนี้ทนหนาวนะคะ ปลูกไว้ข้างนอกได้เลยนะคะ ผักชีไทยนะคะ เห็นไหมคะ อีกหน่อยเขาก็ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดอย่าไปทำอะไรเขานะคะ พอน้ำแข็งละลายแล้วเนี่ย เขาก็ขึ้นมา เห็นไหมคะ อันนี้หอมนะคะ หอมแดงนะคะ อันนี้ก็ทนหนาวนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้นะคะ คือเอาตัดนะคะ ก็คือเอาไว้ทำปาร์ตี้นะคะ มาปิ้งย่างวันก่อนนะคะ ก็คือตอนฤดูร้อนนะคะ มาเอาข้าวเหนียวนะคะ ก็คือกี่ข้าวกี่นะคะ ทางอีสานเขาเรียกว่ากี่ข้าวกี่นะ กับไข่ โห อร่อยมากกับลูกชายนะคะ กินข้าวเหนียวกับไข่ปิ้งนะ
Guck mal, ob da was.
คือปลูกสลัดไว้นะคะ คือสลัด อันนี้หิมะนะคะ ดูข้างในสิ โอ้ เขียวขจีเลย เนี่ยค่ะ มา น่า เห็นไหมสลัดนะคะ อันนี้ Rice cos นะคะ เห็นไหมคะ แล้วอันนี้อะไรบ้างนะคะ มาลุ้นกันนะ อันนี้ก็คือในพลาสติกที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาใส่ขนมมาขายอะค่ะ ก็เลยเขาถึงว่าแบบ เห็นไหม อันนี้ก็ Rice cos นะคะ เห็นไหม ทนหนาวนะคะ นี่รอยสัตว์นะคะ เหมือนกับว่ารอยหมูป่านะคะ คือมาหาอาหารนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม รอยหมูป่าเหมือนกับมาขุดคุ้ยหาอาหารอะไรบางอย่างนะคะ พามาเยี่ยมชมในสวนนะคะ ก็คือบรรยากาศจะแตกต่างกับฤดูร้อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฤดูดอกไม้บานก็อีกฤดูหนึ่งนะคะ ประมาณ กุมภาก็คือเดือนนี้ใช่ไหมก็คือปลายเดือนกุมภาเนี่ยดอกไม้จะเต็มไปหมดเลยนะคะ กุมภามีนาเมษาคอยดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตาม ต่อไปก็จะเห็นความแตกต่างกันลิบลับอยู่คนละขั้วโลกเลยนะคะอันนี้เพราะว่าใต้พื้นเนี่ยก็คือมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ดอกไม้ฤดูหนาวมีอะไรบ้าง